เด็กๆจะไปไหนกันน่ะ
นาคง
เพิ่นย่านเอาหมวกแม่เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เขาขับตาม
ค่ะ
ใจเฮาสิเอาหยังใส่เอากระยังดีไปใส่เปลือกมันน่ะ
คุณแม่ต้องขับข้างหน้า คุณแม่จะได้ถ่ายรูปให้เรา
เป็นยังไงอ่ะ ไม่ยอมไม่ดีเหรอ
น่ะไปกับป้าน้อย หรืออันยังไง
ป้าน้อยพาไป
เราจะอยู่ข้างหลัง
โอเค
ค่ะ เราอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวให้ป้าน้อยขับ
อืม
ให้คุณแม่นั่งซ้อนท้าย
นั่งโมไซค์แล้วจะได้ถ่ายรูปหนูไง
เออเราก็ไปช้าๆตามกันไปนี่แหละ
เออ
ไม่ต้อง
อ่ายิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ หน้าสวย
บ๊ายบาย บ๊ายบ
บายป้าน้อย
บ๊ายบาย
าย จับนี้ไงนั่งไปอย่างนี้แหละ จับตรงนี้ เดี๋ยวไม่ถูกจับตรงนี้เออ
อ๋อ อ๋อ ฝนหยุดแล้วเขาออกไปทำงานต่อ
เราก็ตามกันไปช้าๆคุณแม่ออกก่อน
พวกเรานะคะก็กำลังขับรถนะคะเข้าไปหาแหล่งต้นไม้ที่มีสีนะคะ
เละๆหน่อยนะคะ ตก
จริงๆแล้วต้นไม้ที่มีสีและใช้ย้อมผ้านะมันมีอยู่หลายอย่างมากเลยนะคะ
ถนนลื่น
ต้นไม้ที่เป็นสีประจำจังหวัดสกลนครก็คือสีครามนะคะต้น
นั่งแต่รถเก๋งแหละ
แม่ขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็น
ครามแต่ว่าต้นครามช่วงนี้นะคะคุณป้าบอกว่ายังไม่ออกดอกค่ะ พวกเราก็เลยเข้าป่าไปเก็บต้นประดู่นะคะ แล้วก็ต้นปะขามซึ่งจะให้สีแดงออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย โอ้โห ดูเส้นทางสิคะ สมบุกสมบันพอสมควรเนาะฝนตกพอดีเลยอะค่ะ มันก็เลยจะเฉอะแฉะนิดหน่อยเนาะ แล้วดินมันเป็นดินเหนียวด้วย ขับรถก็เซลไปเซลมา <laughs> ผ่านทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีสูดเต็มปอดมากๆเลยค่ะ เยลลี่นะมีความสุขมากเลย ยิ้มแฉ่งตลอดทางเลยนะคะ ตื่นเต้นสุดๆ ส่วนแม่นั้นนะคะ ก็กลัวลูกตกอะ กลัวลูกตกไม่พอกลัวตัวเองตกมอเตอร์ไซค์ด้วย อันนี้ตลกมากเลย ขับไปสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ตมติดล้อมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะคะ แล้วก็ทรงตัวยากมาก คุณป้าเลยบอกว่าให้แม่ย้ายมานั่งซาเล้งกับลูกๆแทนนะคะ เพราะว่าจะได้ปลอดภัยกลัวล้ม เดี๋ยวเราหาที่จอดข้างหน้ากันนะคะ แล้วเราก็จะย้ายกันค่ะ
เอ้ยมาหมั่นใจ
เมื่อกี้อยู่คนละรถ ตอนนี้อยู่รถเดียวกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรลูก เกิดเหตุการณ์อะไร
เราก็เหตุการณ์เมื่อกี้อ่ะแม่แม่เขาอันนั้นนะคะขับคนข้างหน้าขับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยเปลี่ยนมาอยู่อีกรถหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่ผม
รถข้างหลังเราเนี่ยแหละค่ะ ติดอยู่ติดอยู่
เออติดลมอยู่ยังมาไม่ได้ ยังมาไม่ถึง
ใช่ เราเลยต้องไปก่อนเขา
โอ้คือว่าเป็นเป็นนักข่าวซะเนาะ
นะ เราเปลี่ยนแผนเราเปลี่ยนแผนให้พวกเราอยู่ข้างหน้าเพราะเราอยู่รถเดียวกันหมดแล้ว
อ๋อคือว่าเป็นแผน
<laughs>
เรามีกันห้าคนอยู่ในนี้นะเนี่ย
เปลี่ยนแผน อ่าห้าคนเราต้องเปลี่ยนแผนให้ขึ้น ไม่ให้แม่ขึ้นมอไซค์ต้องมานั่ง รถ ซาเล้งกับเราเปลี่ยนแผนเลย
ใช่ ถ้าถ้า เห็นเห็นแม่นะเห็นแม่น่ะ
จับดีๆนะลูก
ค่ะหนูจับดีๆแน่นมาก
จับดีๆเออ
โอ้โอ้ถนนเละถนนเละ
ถนนไหน
ว้ายแม่หวาดเสียวนี่แหละ
ฝนตกพอดีถนนเละ
นะคะ ง่าย
แม่กอดไว้เลยได้ไหม
เออได้เลย
อันนี้ติด อันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติดเท่าไหร่ก็เพราะว่ามีล้อต้องสี่
นั่นแหละ อ่า
มีล้อต้องสี่อันนะคะ
เออ มันมี
อ๋อ
แม่แม่น่ะกลัวคุณ
ล้อ
มันรถ
ลูกน่ะสนุก
นี่นะคะ
เดี๋ยวขา
เห็นยัง
ขาแม่นี่จิกอยู่กับรถอยู่ตอนนี้
ย่านมันเน่าบอ เออเอาเลยโคตรโลด
เออ
อ่าเห็นไหมระวังรถปีนมันลื่น
เยลลี่
นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วนี่
เป็นนักข่าวแล้วเหรอเนี่ย
ก็ถึงแล้ว
เออ
เจลลี่
เยลลี่
จะบอก
เป็นนัก
เป็นนักข่าว
อะไร
ข่าว
นะ
จับดีๆนะลูก
คุยเหมือนนักข่าวเลย
รอกันไปถึงกันแล้วโอ๊ย
เอ้ย จะไปไหนคะ จะไปไหน
เย็นสบายมากเลยค่ะจะไปอันนู้น เดี๋ยวน่าจะต้องขับข้างหลังนู่น
นู่น ไปดูต้นไม้ที่จะทำอะไร
นี่ไง
สกัดย้อมสี
ใช่ค่ะเพื่อเราจะมาทำสี
เพื่อนดูสีข้างหลัง
อ่า เราจะไปดูต้นไม้เปลือกไม้ที่จะมาทำสี
ใช่ ใช
อ่า
่
พรุ่งนี้เราก็จะทำผ้ามัดย้อมกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เรากำลังต้องไปขึ้นไปตรงนู้นนะคะเห็น
โอ้ยว่าซ้อนลูกพระเจ้าเด็กก็ฉลามเรา
คือว่าเป็น
ไหมตรงเนินอะเนิน
เออ
ตัดมาที่แม่นั่งจิกอยู่ด้วยค่ะ
แม่พยาน
นี่
ลูกคือว่าย่านวะนี่
เนินเนินเนินขึ้นไปค่ะเนินขึ้นไปจะเละเทะนิดนึงค่ะ
อ่า เราจะขึ้นเนินแล้วนะคะ
โอ้
จับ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 
แม่จะร้องไห้แล้ว
แม่ไม่ต้องกลัวค่ะ
เออแม่แม่ไม่ต้องกลัว
ว้ายว้าย
จับดีๆนะคะลูก
จับดี
ถ้ารถถ้ารถปีนตัวใครตัวมันนะคะ
ทุกคนมาลองไปถึงตรงตรงนั้นกันเถอะ
ๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
อย่าจับเชือกฉันดิ
โอ้ยโอ้ย
เอาป้านี่จับ ป้าจับ ไม่ใช่ตัง
ป้าย่านเธอหล่น
เออ
โอ้ยวัวใครนี่
วัวใครนี่ออกมา
โอ้ยวัวกันบ้า
ไง
อ่า
ไม่ใช่วัวป้านะวัวป้าอยู่คอกหรือเปล่าวันนี้ อันนี้อันนี้เด็กคอกวัวเหรอเบ้ออันนี้ โอ้ยอย่าจับชื่อเสื้อฉันบัดมา
เอาต้นไหน ต้นนี้ก็ได้
เอาต้นไหนต้นนี้บอกจอดนี่
เอออันนี้
ต้นอะไรคะ
ก็ได้
ก็ได้ต้นประดู่ค่ะ
นี่ไงต้นประดู่
นี่นะคะใกล้ถึงแล้วนะ
มันคือสีอะไรต้นประดู่
ถึงแล้วถึงแล้วจะออกสีน้ำตาล
สีออกสีน้ำตาล แอะ
อาจอดจอดเราจะไปจอด้ใส่
ได จอดก่อนค่ะ
จอด โอ้ยเรายืนอยู่นี่ละให้ป้าก็ไป
อันไหนประดู่คะ
นี่ค่ะต้นประดู่นี่
อ๋อ อันนี้ประดู่
เออต้นประดู่จะให้สีน้ำตาล
เดี๋ยวเด้อ
เข้ายังไงอะ
จะเป็นสีน้ำตาล
ระวังลื่นนะคะระวังลื่นนะคะ
ลอดหัว
เออ
ลอดหัว
มาลอดทูวัดกันถือ อย่างนี้แหละบ้านนอกเนาะ
ชอบไม่เลย สนุก หนูชอบ
เนาะบ้านนอกมาหน้าฝนมันก็อย่างนี้แหละ
มันห่อนโคน
มาหน้าฝน
จ้า
เดี๋ยวเราจะมาอีกทีหน้าหนาว
เออหน้าหนาวนะ
ไม่
มาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าว
ตอบสิคะ
ทำคลิปอยู่นะคะ
โอ้โอ้
เราจะมาเอาเปลือกไม้เพื่อไปสกัดย้อมมดกัดบ่ลูก
บอมันเจ็บ
บอกมันเจ็บ
ไม่เป็นไร
มา เดินมา
ขี้
ก็ขี้วัวไงเพื่อน
ตามตามตามเพื่อนไป
ตาม
เรารู้อยู่นะมันอยากอยู่
ขอยก็ว่าคืองัวขอยอยู่
<laughs> เหมือนวัวค่อย
งัวตัวเองก็ยังจำบ่ได้เนาะ
โอ้ก็จะไปเบิ่งงัวกันดิสนะ
ยางกันลืมกับยาง
เอาจะที่เตรียมมาแล้วเขาจะเอาอย่างใส่เปลือก
แล้วก็ไปแบบอย่างก่อนว่าไปดูบัว
ลงลง อันนี้มันเป็นน้ำ มาตรงนี้ได้ไหมคะ แต่ระวังนิดนึงนะ เดินมาทางนี้ลูกนี่ ได้ไหม
เดี๋ยวรีรอแม่ก็ได้ถ้าไปไม่ได้น่ะ เดินตามโขดหินตามคุณป้าไปเลย
เออ นี่นี่ค่อยๆนะคะเออ
จะมาเอาเปลือกต้น
จอดจอดก่อนจอดก่อน
จะมาเอาเปลือกต้นอะไรนะคะ
จะคาม
จะคาม
จะคามกับประดู นั่นต้นประดูจะเอาไปผสมกันสีจะได้เข้มเข้ม
เอาผสมกันเลย
อ๋อ
ดูสิ น่ารักมากเลยลูก
โอ้ น่ารักเหรอคะตะไคร่น้ำ
มันลื่นนะลูกถ้ามีอันนี้น่ะ ระวังเหยียบ
ระวังลื่นเด้อ
ใช่ใช่เยลลี่เหยียบออกมาไกลๆป้า
เปลือกไม้หน้าฝนนี่มันจะสีมันจะไม่เข้มเหมือนหน้าแล้งนะคะ
อืม
ความเข้มของสีนะเวลาเราไปต้มนะ
มันเป็นเนื้อ
เออมันเป็นเปลือกเราต้องเอาไปต้มก่อนลูก
อุ้ยสีแดงเลยใช่ไหม
เราจะเอาไปต้ม
อุ้ยเป็นสีแดงเลย
สงสารต้นไม้ที่สุดอะ
โอ
ไม่ไม่ยาย้ไม่เอาจนมันตายนะ
ย มันมันไม่ตายนะ
จะเอานิดนึง
เอาแค่เปลือก
มันเหลือเยื่อมันอยู่
แล้วมันก็ขึ้นใหม่
ไม่ได้เอาหมดหมด
หมด
เออไม่ได้เอาหมดนะคะ
เพื่อนฉันจะอยู่ตรงนี้
แล้วมันก็ขึ้นใหม่
โอ้ยเหลือเยื่อมันอยู่
อุ้ยมันเป็นสีแดงเลย
เออสงสารต้นไม้จังเลยโอ้ยลูกเอ้ย
อืม ไม่เป็นไรค่ะ นี่
ไม่ตายหรอกลูก
ต้นไม้มันไม่ได้ตายขนาดนั้น
เพื่อนคิดว่าเลือดต้นไม้บ่บาดนี่
มันจะออกใหม่
อืมโมมันย่านต้นไม้ตาย
อืม
เอาถากเลยเห็นไหมนะเหมือนกับต้นประดู่นะนั่นน่ะมันก็ขึ้นใหม่
เออเขาก็ไม่ได้เอาหมด
อ๋อ
อืม ก็รักษาไว้อยู่ลูก รักษาไว้
นี่
ไม่
เอาเข้าดังกันเนาะ
นี่นั่งตรงนี้นี่ นั่งนั่งนั่ง
บางทีก็คิดว่ากูเนี่ยทำป้าลำบากเขา
นั่งเลย
เอาแต่สีบ่เอาแต่สีเดียวนี่ก็ได้
ระหว่างที่ป้าๆนะคะกำลังสับแล้วก็เก็บเปลือกต้นประคามนะคะ ต้นประดู่ด้วยเนี่ย ทางป้านางนะคะก็พาเด็กน้อยนะคะ
เทออกสิลูกเทออก
มาเดินสำรวจป่ากันนะคะ สำรวจต้นไม้ใบหญ้านะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยระวังนะลูก
สำรวจดินสำรวจพื้น
ไปดีๆ โอเค ตรงที่แม่ยืนเลย
สำรวจลักษณะของต้นไม้แบบต่างๆนะคะ เยลลี่นะคะตื่นตาตื่นใจ
เดี๋ยวหน้าหนาวมาใหม่
จ้า
มากๆเลย เพราะว่าอยู่ที่บ้านเราไม่ได้มีแบบนี้นะคะ
เอง
เดินตามพื้นเปียกๆแฉะๆ
แล้วก็ออกคู่มือคือนี่นะเห็นเขาเจ้าถ่ายกับบ่ตีน่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกดีนะคะ
ตัวอะไรตัวอะไร
ตราย
มันเน่าด้วย
ว่าไอ้ปูตรายแล้ว
แถมมันเน่าเราจะเดินทางกลับค่ะ
เอ้ยเบิ่งตัวนี้ มึงไม่ใช่หมวกตัวนี้
เออ
เราได้เปลือกไม้แล้ว
แล้วเราก็จะมีกิจกรรมต่อ
ทำอะไรลูกทำอะไร เดี๋ยวค่ะเล่าสิเล่าสิมิกกี้ไป
ไปเลยนะคะ
อ่ะอ่ะเล่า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 
ไหนมา
อันนี้ คือเรากำลังจะตกเว้ยอันนี้จะน่าขนลุกตอนจับนิดนึงนะคะ
หน้าขนลุกตอนจับ
คืออันนี้เราได้มาจากป่านะ อันนี้ลูกใหม่ อันนี้ลูกเก่า
หมากบกหมากบก
ลูกอะไรนะลูกอะไรนะ
หมากกระบอกกระบอก
หมักโมก
ได้มาจากป่า
ล้างขาด้วยสิ
ล้างขานะ ขาหนูนะ
นี่นะคะ เปลือกไม้ที่เราเก็บมานะคะก็มีสีออกมานะ
คืนอะไร
เป็นยางไม้สีแดงสดเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำสีย้อมกัน
แนะนำให้มาไหมลูก
ให้มาได้ทุกที่นะคะแต่
คุณป้าใจดีไหมอ่ะ
ใจดีดีค่ะแต่ต้องนอนคืนหนึ่งนะคะ
ใจดีที่สุดเลย อ๋อ
มีจิตกิจกรรมต้องสี่อย่าง
มีอะไรบ้าง